สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้นำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยยังคงมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวต่างๆในสังคมของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐภาคประชาสังคมภาคประชาชนต่างๆนะครับความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึงปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนของชาวบ้านทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ก็จะมีการลงพื้นที่ทำข่าวทั้งหมดเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมและเป็นตัวกลางนะครับในการประสานงานไปส่วนในงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อนำไปสู่การแก้ไขนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ร้อยตำรวจเอกติพลวาดโคกสูงร้อยเวรสอบสวนสภ.วังขอนแดงได้รับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีว่าเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง 22 ล้อไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนบรรทุกน้ำตาลเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ 1170 ฉะเชิงเทรามีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 รายเป็นชาย 1 รายหญิง 2 ราย ระหว่างหลักกิโลเมตร 210+500 ถนนสาย 304 กบินทร์บุรี ปักธงชัย ก่อนถึงศาลพ่อโทน 200 เมตร ตำบลบุกราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนเสียหลักพลิกคว่ำถลายไปกับพื้นถนน จนเกิดประกายไฟ ก่อนที่ไฟจะลุกลามไหม้อย่างรวดเร็ว ด้านนายวิชาญ บุญครุฑ คนขับได้รับบาดเจ็บกระเด็นออกมาจากรถแต่นางสาวพัชราภรรยาที่นั่งมาเป็นเพื่อนด้วยนั้นถูกรถทับไม่สามารถออกมาได้จึงถูกไฟเผาจนเกรียมเสียชีวิตในห้องโดยสารในสภาพที่น่าสยดสยองจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถบรรทุก 22 ล้อคันดังกล่าวบรรทุกน้ำตาลมาจากอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเพื่อนำไปส่งที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีขณะที่นายวิชาญขับมาถึงที่เกิดเหตุรถได้เสียการทรงตัวฉลับไปเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะจนเสียหลักตกไปข้างทางพลิกคว่ำก่อนที่รถบรรทุกจะพลิกคว่ำลื่นไหลครูดไปกับถนนจนเกิดประกายไฟแล้วเกิดไฟลุกไหม้เผาร่างนางสาวพัชราเสียชีวิตซึ่งร้อยเวรสอบสวนจะได้สอบปากคำนายวิชาญถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้โดยต้องรอให้นายวิชาญสามารถให้การได้
ร่างของ ผู้หญิง มอบให้กับประชาชนทั่วไป ส่วนอีก 500
พระราชสิทธิเวทีดร.เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรรักษาการเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่าหลังจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ที่เกิดขึ้นรวมถึงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยส่งผลกระทบทางด้านสุขภาพสังคมเศรษฐกิจทำให้ธุรกิจการค้าร้านค้าโรงงานต้องปิดตัวลงจึงทำให้มีผู้คนเป็นจำนวนมากที่เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องตกงานมีผลกระทบถึงคนในครอบครัว ที่ต้องเป็นภาระในการดูแลซึ่งในจำนวนนั้นมีเด็กมีคนแก่คนพิการและผู้ยากไร้ดังนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจึงได้ดำริให้วัดต่างๆจัดโรงทานจำหน่ายอาหารให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งทางวัดท่าหลวงพระอารามหลวงได้จัดตั้งโรงทานตามพระดำริมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 ซึ่งเป็นโครงการ 1 เดือนตลอดระยะเวลาที่ทำกิจกรรมดังกล่าวมาได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการจิตอาสารวมถึงผู้ใจบุญบริจาคทรัพย์หรือปัจจัยรวมถึงสิ่งของต่างๆร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีบัดนี้คิดว่าภารกิจโครงการดังกล่าวเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วรวมถึงสถานการณ์เริ่มผ่อนปลนผ่อนคลายแล้วจึงประกาศว่าทางโรงทานของวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจะแจกอาหารหรือว่าข้าวกล่องในมื้อกลางวันของวันที่ 30 เมษายน 2563 เป็นมื้อสุดท้ายจากนั้นจะขอปิดโครงการดังกล่าว นางจันเพ็ญกิตติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนมอบหมายให้นายสังคมคัดเชียงแสนนายอำเภอแม่สะเรียงนางวิลาวันคัดเชียงแสนนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สะเรียงพร้อมด้วยกรรมการสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สะเรียงนายนนทวัฒน์วุฒิลักษณ์ปลัดอำเภอแม่สะเรียงพร้อมคณะลงพื้นที่ออกเยี่ยมให้กำลังใจราษฎรใน3พื้นที่ได้แก่ตำบลแม่สะเรียงตำบลแม่หยวมใต้บ้านหนองป่าแขมบ้านทุ่งแล้งตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยางชีพจากสภากาชาดไทยเพื่อให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นกับราษฎรที่ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งได้รับความเสียหายทั้งหลังและได้รับผลกระทบรุนแรงมากกว่า 50% จำนวน 13 รายตำบลแม่ยวม 1 รายตำบลแม่สะเรียง 6 รายตำบลแม่ยวมใต้ 13 รายตำบลแม่คง 11 รายจากการสำรวจความเสียหายโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครหมู่บ้านตรวจพบความเสียหายรวมทั้งหมด 252 ครัวเรือนอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลแม่สะเรียง 64 ครัวเรือนเขตเทศบาลเมืองแม่ยวมใต้ 108 ครัวเรือนเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแม่คง 59 ครัวเรือนเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยวม 19 ครัวเรือนองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด 2 ครัวเรือน ที่บริเวณหน้ามูลนิธิกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานอำเภอเบตงจังหวัดยะลาตัวแทนจาก5สมาคมจีนภายใต้มูลนิธิอำเภอเบตงพร้อมด้วยนายช้ายวงศ์นิตยลับผู้อำนวยการกองการช่างรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองเบตงและตัวแทนจากภาคเอกชนมูลนิธิกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานและเจ้าหน้าที่ตำรวจอสมอสเข้าร่วมกิจกรรมในการที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในการจัดอาหารชุดข้าวกล่องน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเพื่อแบ่งเบาภาระของรัฐบาลโดยจัดเป็นอาหารกลางวันแจก 15 วันวันละประมาณ 1,000 ชุดจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2563นายช้ายวงนิตยลับผู้อำนวยการกองช่างรักษาการแทนปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่าสำหรับการแจกอาหารในครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งพวกเราได้นำเสบียงบุญให้กับทุกคนและเราชาวเบตงผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เจ้าหน้าที่ร่วมกันจับกลุ่มชายหญิงขณะขับรถผ่านเข้าจุดตรวจจุดสกัดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พื้นที่อำเภอหนองสูงที่ได้เฝ้าตรวจอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารในการตรวจสอบคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าออกจังหวัดมุกดาหารจากการสอบถามผู้ต้องหาทราบชื่อคือนายเอกพลชื่นชมอายุ 30 ปีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 25 หมู่ที่ 13 ตำบลคำปาหลาย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เป็นคนขับรถยนต์โตโยต้าวีโก้ 4 ประตูสีขาวดำ หมายเลขทะเบียนกไก่จ 7485 มุกดาหาร และนางจุไรรัตน์สุพร อายุ 45 ปี อยู่บ้านเลขที่ 242 หมู่ที่ 5 ตำบลคำปาหลาย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นั่งโดยสารมาด้วยกันซึ่งจากการตรวจสอบนางอุไรพบของกลางยาเสพติดยาบ้าจำนวน 310 ถุงรวมประมาณ 61,325 เม็ด โดยนางจุไรรัตน์ผู้ต้องหาให้การว่าตนเองนั้นได้รับจ้างให้นำยาบ้าดังกล่าวจากพื้นที่ตำบลคำปาลาจังหวัดมุกดาหารเพื่อนำไปส่งยังผู้ว่าจ้างในเขตพื้นที่อำเภอหนองสูงซึ่งได้รับค่าจ้างเมื่อทำงานเสร็จถุงละ500 บาท แต่ไม่อาจหลุดพ้นไปได้เพราะเกิดเป็นตะคริวที่จุดตรวจโควิด -19 เสียก่อนขณะที่เจ้าหน้าที่ทำการขอตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก็แอบซุกซ่อนยาบ้าจำนวนดังกล่าวไว้ในตัวจำนวนมากเจ้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นายทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิอริโยสามัคคีนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาได้รับแจ้งจากนายพิเชษฐ์หวังเหม อายุ 43 ปี อยู่บ้านเลขที่ 45/2 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ว่าขณะที่ตนเองกำลังนั่งดูทีวีอยู่ภายในบ้าน ทันใดนั้นสายตาก็มองไปเห็นงูจำนวน2ตัวกำลังเลื้อยอยู่บนหลังคาภายในบ้าน เหมือนกับจะมาขอดูทีวีด้วย ตนเองจึงรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้นำอุปกรณ์ในการจับงูมาทำการจับงูจงอางด้วย หลังจากที่นายทวีศักดิ์ได้รับแจ้ง จึงพร้อมด้วยนายไกลวิทย์อ่อนมะนินนายวิชุกรช้างอินและนางสาวสาวลักษณ์ทักคำแหงรีบนำอุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานไปตรวจสอบ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่บ้านของนายพิเชษก็พบงูจงอางจำนวน2ตัวกำลังเลื้อยอยู่บนหลังคาภายในบ้านจึงรีบนำอุปกรณ์ในการจับงูเข้าทำการจับงูทันทีซึ่งต่อมาทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิอริโยสามัคคีนาทวีก็สามารถจับงูจงอางได้1ตัวนำมาวัดความยาวได้ 2.6 เมตรน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเศษจึงนำใส่กระสอบเตรียมที่นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปส่วนอีก1ตัวนั้นหนีไปได้ นายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์สสจังหวัดสตูลเขต2พรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยนายสมเกียรติเลียงประสิทธิ์เจ้าของธุรกิจเกียรติเจริญชัยการประมงพร้อมด้วยนายสำลิดเลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลนำปลาหางแข็งตัวใหญ่เกือบกว่า10ตันแบ่งเป็นถุงถุงละ1กิโลกว่าบรรจุใส่รถ10ล้อห้องเย็นเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่5อำเภอได้แก่อำเภอมะนัง 6,211 อำเภอควนกาหลง 8,230 อำเภอท่าแพ 8,557 อำเภอทุ่งว่า 7,747 อำเภอละงู 23,269 รวม 54,014 ครัวเรือนเกือบหมื่นกว่าโลบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 นายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์สสจังหวัดสตูลเขต2พรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าตอนนี้ทุกบ้านต่างลำบากจากผลกระทบของโควิดตนเองซึ่งเป็นคนสตูลอยู่แล้วเล็งเห็นถึงความลำบากของพี่น้องประชาชนเรื่องเงินบางครอบครัวรายได้ขาดหายไปเพราะต้องหยุดอยู่กับบ้านตนเองก็ร่วมกับนายเกียรติเจริญชัยการประมงนำปลาสดๆที่หาได้จากทะเลบรรจุใส่ห้องเย็นมาแจกจ่าย ผ่านอสม.พื้นที่ผู้นำท้องถิ่นลงมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกครัวเรือนอย่างน้อยเป็นการได้ปลาสดๆไปทำอาหารรับประทานแม้จะได้ไม่กี่วันแต่ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายไปอีกทางหนึ่ง ที่โรงพยาบาลกระบี่นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่และนายแพทย์วิทยาวัฒนะเรื่องโกวิทนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่ตรวจติดตามการก่อสร้างและปรับปรุงห้องปฏิบัติการอนุชีววิทยาทางการแพทย์โรงพยาบาลจังหวัดกระบี่โดยมีนายแพทย์สุพจน์ฝูเก้าล้วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่รายงานผลการดำเนินการซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จัดงบประมาณในการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 จำนวน 4,900,000 บาทโรงพยาบาลจังหวัดกระบี่สมทบ 100,000 บาทก่อสร้างปรับปรุงห้องปฏิบัติการอนุชีววิทยาทางการแพทย์หรือห้องแลบ3ห้องในอาคารหลังเก่าขนาด 6x8 เมตรพร้อมเครื่องปริมาณสารพันธุกรรม DNA เชื้อไวรัสโควิด -19 ในสภาพจริงพร้อมอุปกรณ์1เครื่อง เครื่องสกัดสารพันธุกรรม DNA เชื้อไวรัสโควิด -19 แบบอัตโนมัติ1เครื่อง เครื่องปั่นเหวี่ยงแบบหมุนขนาดเล็ก1เครื่อง ตู้ชีวภาพหรือตู้แช่แข็งติดลบ 20 องศา 2 เครื่องห้องแลบก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เหลือแต่การทาสีตัวอาคารภายนอกซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ในวันที่ 27 เมษายนนี้ ที่สนามกีฬาหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์นายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำข้าราชการร่วมทำพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันที่ 25 เมษายนเป็นวันที่คนไทยน้อมรำลึกถึงเนื่องจาก 25 เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่และกล้าหาญในอดีตพระองค์ได้กอบกู้อิสรภาพของไทยและทำนุบำรุงบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจสังคมศิลปวัฒนธรรมตลอดจนปกป้องรักษาเอกราชของชาติจนทำให้มีประเทศไทยอย่างเช่นทุกวันนี้ซึ่งกิจกรรมวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะมีการจัดกิจกรรมวางพวงมาลาเพื่อถวายความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์โดยพร้อมเพรียงกัน ที่จุดคัดกรองป้องกันเชื้อโคโรนา 2019 ที่หน้าโรงเรียนบ้านถ้ำสิงห์ องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร นายนิคม ศิลปศร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำสิงห์ เปิดจุดคัดกรองป้องกันโควิด -19 องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำสิงห์ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร อสม.ตำบลถ้ำสิงห์ อส.อำเภอเมืองชุมพร พนักงานเทศบาลตำบลถ้ำสิงห์ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดคัดกรองทุกวันทุกหมู่บ้านเวลา 16:30 น.ถึง 22 น.ตามคำสั่งของนายวิบูลย์ รัตนาพรวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายนิคม ศิลปศรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำสิงห์กล่าวว่าตั้งจุดคัดกรองโควิด -19 ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำสิงห์ตำบลถ้ำสิงห์เป็นการเฝ้าระวังค้นหาตรวจสอบคัดกรองคัดแยกคุมไว้สังเกตอาการควบคุมผู้ที่มีความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่เดินทางเข้ามายังเขตตำบลถ้ำสิงห์ได้ตั้งจุดคัดกรองเพื่อควบคุมดูแลผู้ที่เป็นหรือมีเหตุอันควรสงสัยต่อการติดเชื้อโควิด -19 แจ้งต่อนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทราบทันทีพบเห็นผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคและกักตัว 14 วันหากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ
คนที่จะเข้ามาในตำบลของเรานะครับ เพราะถือว่าถ้าเรา
เหตุรถบรรทุกดินทำดินหล่นเกลื่อนกลาดเต็มถนนยาวกว่า 1 กิโลเมตรทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนฝนไม่ตกมีแต่ฝุ่นละอองเต็มหมู่บ้านเมื่อฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้งผู้ประกอบการรถบรรทุกดินไม่สนใจปฏิบัติตามกฎหมายคือไม่ใช้ผ้าใบปิดคลุมป้องกันฝุ่นฟุ้งกระจายและดินตกหล่นเกลื่อนถนนชาวบ้านร้องสื่อมวลชนช่วยด้วยซึ่งผู้สื่อข่าวเดินทางไปพื้นที่ถนนสายดังกล่าวพบว่าเป็นถนนหน้าโรงเรียนบ้านเนินตาลหมู่ที่ 1 ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพบว่ามีรถบรรทุก10 ล้อรถบรรทุกดินแล่นเข้าออกหลายคัน แต่ละคันบรรทุกดินมาเต็มคันรถและไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะใช้ผ้าใบปิดท้ายป้องกันฝุ่นที่เกิดจากการฟุ้งกระจายและดินหล่นลงพื้นที่ถนนจนกลายเป็นสีแดงเป็นทางยาวไปตลอดถนนกว่าหลายกิโลเมตรทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายขณะที่รถยนต์แล่นผ่านไปมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและประชาชนที่อาศัยอยู่ริมถนนสายดังกล่าวและเมื่อเกิดฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ลื่นล้มมาแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายชาวบ้านบอกว่าสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่ภาครัฐทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน จึงไม่ออกมาบังคับใช้กฎหมายเอาผิดกับผู้ประกอบการเจ้าของรถบรรทุกดินให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยการใช้ผ้าใบปิดคลุมกระบะท้ายรถป้องกันการตกหล่นบนถนนและทำไมองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ถึงไม่ทำความสะอาดถนนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนซึ่งเส้นทางสายนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจึงร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนให้ช่วยนำเสนอข่าวเพื่อให้ภาครัฐออกมาแก้ไข ที่จังหวัดนครนายกนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันชมช้างป่าเขาใหญ่ที่มีจำนวนมากกว่า30ตัวที่พากันลงเล่นน้ำในบ่อน้ำหลังสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยเมื่อหลายวันก่อนช้างป่าที่ลงมาเล่นน้ำและกินน้ำมีเพียง16ตัวแต่พอผ่านไป 3-4 วันเจ้าหน้าที่บอกว่าจำนวนของช้างป่ามีเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเพราะไม่เคยมีช้างป่าในพื้นที่ตำบลสาลิกาที่มีจำนวนมากแบบนี้มาก่อนทางด้านว่าที่พันตรีณรินทร์ ปิ่นสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าหลังจากทราบจากสื่อออนไลน์ต่างๆว่ามีช้างป่าจากอุทยานเขาใหญ่ลงมาพื้นที่ตำบลสาลิกาเป็นจำนวนมากตนเองรู้สึกดีใจกับประชากรของช้างที่มีมากขึ้นโดยตนเองทราบข้อมูลจากผู้นำชุมชนว่าไม่เคยมีช้างป่าที่มีจำนวนมากแบบนี้มาก่อนสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวต่างพากันมารอชมความสวยงามของช้างเวลาลงเล่นน้ำโดยช้างป่านั้นจะลงมากินน้ำหรือมาเล่นน้ำกันตอนช่วงเวลาเย็นๆเพราะว่าช่วงกลางวันช้างจะออกไปหากินในป่าซึ่งหายากมากที่ช้างจะมารวมตัวกันทีเดียวหลายๆตัวแบบนี้อย่างไรก็ตามตนเองก็จะได้กำชับเจ้าหน้าที่ของอุทยานเขาใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกให้ดูแลและคอยผลักดันช้างถ้าหากมีการบุกรุกพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านโดยจะไม่ให้ได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อน
นะครับก็ได้ถึงความสุขของเขานะครับที่เราได้พักอุทยานให้คืนชีวิตให้สัตว์ป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับที่นี่นครนายกนี่ก็นานแล้วที่ไม่เคยมีแบบนี้นะครับสอบถามจากผู้นำชุมชนก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ช้างออกมาถึงจำนวนถึง30ตัว ครับออกมาเล่นน้ำเป็นอาทิตย์แล้วครับอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาเฝ้าระวังให้เผื่อว่าเขาจะออกมารบกวนชาวบ้านนะครับเราก็จะมีจัดชุดสำหรับเฝ้าระวังช้างนะครับคอยเอาช้างกลับเข้าสู่ป่านะครับเพื่อป้องกันความเดือดร้อนกับชาวบ้านนะครับ
ถือว่าหายากไหมครับที่ช้างจำนวนมากที่จะลงมาให้ชาวบ้านได้เห็นขนาดนี้ครับ
ก็หายากนะครับที่ช้างจะออกมาได้จำนวนมากขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ แสดงถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติของเขาใหญ่เรา แล้วก็จังหวัดนครนายกนะครับ ที่คนนครนายกก็จะได้มีโอกาสได้มาเห็นสิ่งที่ดีๆแบบนี้นะครับ ที่อาจจะในชีวิตหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนักนะครับ
ที่ตลาดชุมชนพระสิทธิ์ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยนายวิชิตรุจิพินโยโสภานนท์นางสาวกาญจนาเกียรตินิยมรุ่งเจ้าของร้านเป็ดชุมชนซอยพระสิทธิ์ร่วมกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทุบกระจ่างประธานมูลนิธิมงคลจงกลทุบกระจ่างว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและทีมคนรักปทุมธานีแจกเป็ดพะโล้ข้าวสารอาหารแห้งและผลไม้จำนวน600ชุดให้แก่ประชาชนในพื้นที่ชุมชนพระสิทธิ์โดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจของเทศบาลเมืองคูคตมาอำนวยความสะดวกในการจัดระเบียบการรับบริจาคสิ่งของด้านนายวีรัตน์พยุงวงศ์ว่าที่ผู้สมัครสอบจ.เขต 4 ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเจ้าของร้านเป็ดชุมชนซอยพระสิทธิ์และพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทุกกระจ่างประธานมูลนิธิมงคลจงกลทุกกระจ่างว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่ได้นำข้าวสารอาหารแห้งและสเปรย์แอลกอฮอล์มาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่พร้อมนำขบวนรถฉีดละอองฝอยเพื่อกำจัดฝุ่นละออง PM 2.5 อีกด้วย ครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องรายการของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทำข่าวดีๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ